พี่น้องพ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยนำปู่ฤาษีเด้อพี่น้องเด้อ ปู่กำลังทำพิธีไหว้พระสวดมนต์อยู่พี่น้อง
หิริโอตปาสัมปันนาสุขธรรมสมาหิตาสันโต สัพพุริสโรเกเทวธรรมาวุตเรติ หิริโอตปาสัมปันนาสุขธรรมสมาหิตาสันโตสัพพุริสโรเก เทวธรรมาวุตเรติหิริโอตปาสัมปันนาสุขธรรมสมาหิตา สันโต สัพปุริส โรเก วุจเร ติ
เป็นจั่งใดน้อปู่เอ้ย
น้ำให้ปู่กินแหน่น้ำปู่ค่อยแห้ง
ไหน
ค่อยแห้ง
แดงงั้นเนอะ
ติดแดงนั้น
เป็นไงเนาะปู่
ตัวยัน อุณโลม อุณโลม ตัวยัน อุณโลม ฟัง เข้าใจอยู่บ่
บ่เข้าใจแล้วปู่
บ่ครับผม
อุณโลมตัวยัน แล้วก็ตัวที่สอง เขาเรียกว่าตัวนะ ตัวนะ
ตัวที่สองตัวนะ
ตัวนะอุณโลม
ตัวแรกตัวย่อตัว
ตัวอยู่กลางอุณโลม
อุณโลม
และตัวที่สองตัวนะ
ตัวที่สองตัวนะ นะก็หนึ่ง
นะคนหนึ่งจะได้เขียนตัวธรรมดูสิมันจะเป็นหนึ่งได้ยังไง
ตัวนะ
ตัวนะ
เป็นหาครับผม
เคยเห็นอยู่ป่ะล่ะตัวนะเคยเห็นอยู่นะ
ครับ
ในบาลีในตัวธรรม
ตัวนะเขียน รู้ว่าแหลม
ไม่เขียนเป็นภาษาไทยแล้ว
ภาษาบาลี
ตัวนะ อยู่สุดท้าย ตัวอุณโลมอยู่ตัวกลาง
มันก็จำมาแล้วเนาะปู่ ภาษาบาลี
มากระดาษมา
กูเขียนให้
เอาแผ่นใหม่เด้อแผ่นที่ลงอย่างนั้นบ่เอา วางเรื่องก็บ่เอาไปอีกเนอะ
เพิ่นอยากขึ้นใหม่
ปู่มาเขียนให้รถ
บ่เขียนตัวธรรมแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
เอาตัวเจ๋งเป้ง
เอาตัว
ครับเอาตัวจริงๆก่อนแต่พี่น้องที่ตีบ่ถือ เบิ่งบ่เป็น
792
สอง
เป็นจั่งซั้นตัว พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เข้าใจความหมายไหมนี่
เข้าใจครับปู เลขสามตัว ฮะ วัน705 305บ่แม่นบ่
อันนี้ ถูก อันนี้ถูก
7030
อันนี้ถูก อันนี้ถูก
ครับ
อันนี้เป็นตัวสำรอง
ครับ
โอ้ 7030 พี่น้อง
บ่เอาก็ได้ ตัวนี้กับตัวนี้
7030
โอ้ตัวเน้น
เพราะตัวนี้กับไม้น้ำตัวนี้นี่
เขียนไหม ครับ โอ้มีศูนย์นี่เดี๋ยวมันเอาเลขก่อนนี่
ระวัง703เนอะ
สามตัวครับผม
โอ้ อันสามตัวเขียนก่อนนี่ยังไงนี่โอ้792นี่
อันนี้เป็นตัวทำเฉยๆ
โอ้
เป็นตัวทำ แต่ให้ระวัง703
เดี๋ยวใกล้กันอยู่ดิ
ครับ
เนาะ
705
ตัวเดียวกันที่แท้เลย
ฮะติ
ครับ
703เลยบ่
ครับ
ระวังตัวนี้ แต่ตัวนั้นเป็นตัวทำ
พี่น้อง
ที่มันมา703
ครับ
แต่ไม่รู้ถึงวันออกแล้วเขาจะเอาตัวไหนเข้าคิวนั่นนี่
ครับ
มันจะมีทั้งหมด 9 7 0แล้วก็5หรือ7ตัวนี้ มันมีเลขอยู่4ตัวเขาจะเอาตัวไหนมาเข้าคิว
อืม
ครับ
เข้าใจไหมนี่ เหลืออีก2 วันเขาจึงจะตกลงกัน
ครับ
ซุ้มนี้ก็จะ ดิ่งลงไป อันทางฝั่งนู้นก็จะดิ่งเข้ามา
ครับ
ผู้เป็นใหญ่ที่สุดจะสั่งออกคือติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเนอะถ้าถามกับเขาได้นี่ถามกับเขาเลย ตัวไหนก็แล้วแต่ผู้ใดจะมาไหนก็แล้วแต่
เขียน
คือผู้ที่สั่งออกก็คืออยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา
เอา ตัวนี้มาพี่เอาตัวนี้ลงไปต่อกันคือของปูแล้วเขียน
ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
รออีกประมาณ2 วัน
ออกเออเห็นแล้วลงไป
ก่อนเลขจะออก
ก็ได้จะออก2 วัน
2 วันเพราะว่า
ถึงจะตกลงกันได้
ผู้นั้นจึงจะสั่งให้ออก
ในระหว่าง
เออ
มี6มี7มี2มี9แม่นบ่ครับ
มี7มี0มี3อีกตัวนั้นประมาณ5
ครับ
ประมาณ
7035เนาะ ครับผม
ที่เขาจะแข่งที่เขาจะเอาให้เข้ามาเนี่ย
ซุ่มนี่ทาสีไป เห็นบ่ตัวกลาง
ตัวกลางบ่ได้ทาตัวกัน
พี่น้อง FC ครับ ได้ ผู้ได้สนทนา กับแนวทางรัฐบาลไทยกันนะครับ ซึ่งพี่น้องก็คงจะได้ยินในคลิปกันแล้วนะครับพี่น้องเนาะ
ครับได้ยินปู่เพิ่นเว้าแล้วเนาะ
ได้ยินปู่เพิ่นบอกแล้วว่า นะครับในระหว่าง
เด่น
เลข4ตัวนี้ นะครับมี7มี0มี3และ5จะเอามาเข้าคิวตัวไหน นะครับก่อนหวยออก2 วัน นะครับ แต่ปู่ให้มาวันนี้ นะครับ เป็นตัวทำตัวยัน นะครับงวดประจำวันที่16ให้พี่น้องแคปหน้าจอกันเอานะครับ เอาพิจารณาญาณ ชื่นชอบใครจัดขัดก็ผ่านหรือไปตีด้วยช่วยกันนะครับ ว่าจะมาที่ตัวนี้ไหม แต่ก็รู้สึกว่า เลขชุดนี้หรือแนวทางชุดนี้
พี่น้องเบิ่งนี่นะ
ไม่เกิน 2 วันดังแท้นะครับ
แคปหน้าจอไว้เลยครับพี่น้องนี่
เพราะว่าเลขที่มาแรง
703ระวัง 703นะพี่น้อง
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ครับส่วนตัวนี้หน่วย7030เนาะปูกันว่าเหมือนกัน
นี่คือปู่ฤาษีนะครับให้แนวทางกันนะครับ
เอา ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับพอละ เอา นี่แค่นี้เนาะครับปูเนาะ
มีเท่านี้เพราะว่ายังไม่มีคนมาขอเลย
ครับ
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 ไม่มีคนมาขอเลยนี่ของ รัฐบาลเนี่ย
ครับ
ครับ
ยังไม่คนมาขอซึ่งทางช่องได้มาของวดนี้เป็นงวดคนแรก
ยังเลย เปิ
พี่น้อง FC แคปหน้าจอครับผม
ดรอบแรก ของประจำเดือนนี้นี่
ครับผม
ขอให้พี่น้องปังๆกับหวยรัฐบาลไทยนะครับเนาะของปู่ฤาษี
ครับ
แต่ปังอยู่หลัก70
ครับผม
ครับ
730 นี่
ครับ
ผมโอ้โห
ห้ามพลาดเด้อพี่น้องครับมีชนกันหลายสำนัก ครับ
เอาขอให้เฮงๆรวยๆกัน
ครับขอให้เฮงๆปังๆทุกผู้ทุกคนครับผมครับ
ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆด้วยครับเด้อปู่
ครับขอบคุณปู่ครับผม
ขอนิมนต์
ครับผม
อนุโมทนาเนอ
สาธุเอา
ครับครับ
สาธุเครื่อง
สาธุ
ครับครับ
ดื่มเครื่องกินที่อยู่อาศัย
ครับ
ครับผม
เนอเทวดาเอ้ย
ครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ครับผม เอาสวัสดีครับผม